มาค่ะทุกคน เปิดหัวคลิปมาเป็นคลิปเด็ดนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเด็ดยอดกะเพรานะคะทุกคนที่ว่าเราจะเด็ดกันเพราะว่าเราจะเลี้ยงใบไว้ก็เด็ดดอกออกนะคะทุกคน แล้วก็จะมาเด็ดดอก Forget Me Not นะคะทุกคน <laughs> ที่ Forget Me Not ก็เป็นตำนานแล้วนะคะเนาะสั่ง เอ่อเม็ด Forget Me Not มาออกดอกออกใบออกมาแล้วกลายเป็นโหระพานะคะทุกคนเราก็เด็ด ยอดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ Forget Me Not ของเรา อ่าแล้วทีนี้ช่างกิจนะคะทุกคนซื้อพันไม้มาจากบ้านนานะคะ ซื้อต้นสะเดา ต้นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะทุกคนแล้วก็ ต้นพริกไทยอ่อนอ่าซื้อมาสามต้นวันนี้เพิ่นก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะเอามาลง เอามาลงตามจุดต่างๆนะคะทุกคนที่บ่ซื้อมาหลายนะเพราะว่าเราจ้องที่จะไปดูงานเกษตรนครพนมนะคะทุกคนช่วงวันที่ยี่สิบสามนี่นะคะ อ่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์ไม่รู้ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะทุกคน งานอาจจะมีประมาณ เจ็ดวันหรือสิบวันเนี่ยนะคะทุกคนน่าจะประมาณเจ็ดวันนะคะแต่ที่เริ่มแน่ๆก็คือเริ่มวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าใครอยากไปก็ไปเด้อมอเกษตรเก่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยนครพนมเด้อค่ะเด้อบ่อนเก่าแหละแต่แค่เปลี่ยนชื่อนะคะเออผู้ใดถ้าถ้าอยาก สนใจพันไม้ หลากหลายนะคะกะ ไปเลยค่ะเจ๊ปิ๋มเราสิไปเอาที่กะไว้ก็คือเราจะไปดู ทั้งผลไม้แล้วก็ไม้ดอกมาลงที่สวนนะคะทุกคน ช่างกิจลงต้นไม้เสร็จนะคะทุกคนเพิ่นก็ไปรดต้นไม้ต่อสวนเจ๊ปิ๋มนี่เพิ่นบอกว่าให้เจ๊ปิ๋มมาทำโดนัท มาทำโดนัทให้ต้นดอกทานตะวันที่ปลูกหน้าบ้านสวนนี่นะคะ เออเจ๊ปิ๋มก็จัดไปตอนแรกนะคะกะว่าจะทำแค่แถวสองแถวแค่ไม่ถึงสิบหลุมนะคะทุกคนเพราะว่า ต้นทานตะวันที่ช่างกิจเอามาลงไว้ประมาณเกือบสามสิบต้นเลยนะทุกคนสามสิบต้นก็คือสามสิบหลุมหลุมละต้น เจ๊ปิ๋มทำไปทำมาก็มืดนะคะทุกคนเออทำไปทำมาโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะทุกคนเสร็จนะคะทุกคนเกือบสามสิบหลุมนี่เจ๊ปิ๋มจัดการเรียบทำโดนัทให้น้องเสร็จหมดเลยนะคะทุกคนส่วนใบลิ้นจี่นะคะทุกคนเราไม่ได้ทิ้งนะคะใบลิ้นจี่ที่มันอยู่รกๆตอนนั้นนะคะพอทำโดนัทให้ต้นดอกทานตะวันเสร็จเจ๊ปิ๋มก็เก็บเอาใบลิ้นจี่นะคะมาโรยปกหน้าที่จริงอะมีมีเฟืองอยู่ค่ะมีเฟืองหรือว่ามีฟางอยู่ค่ะ ฟางก้อนของเราเยอะแยะเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเจ๊ปิ๋มมาเสียดายใบลิ้นจี่แต่ก่อนนะพากันมาบุกเบิกสวนนะคะพากันกวาดเผากันนะคะทุกคนเพราะว่า เออมันมันมันรกมันเยอะมากนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ พอเราบุกเบิกอะไรอะไรมันลงตัวนะคะทุกคนไปลิ้นจงลิ้นจี้นี่คือเก็บ เก็บแบบไม่เผาเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดมันเยอะเกินเราก็จะกวาดกวาดไว้ใต้โคนต้นลิ้นจี่นะคะทุกคนแล้วก็ จะกวาดแล้วก็ใส่เข่งเอาไปรวมๆไว้ที่หลังสวนนะคะทุกคน สวนช่างกิจนะคะ ทุกคนช่างกิจเพิ่นก็ยังรดต้นไม้อยู่ค่ะ ตอนนี้ส่วนเจ๊ปิ๋มโอ้โหจวดจาดฟาดแปดลมกะลมเด้อค่ะ เด้อคืนนี้น่ะ แต่ก็ทำจนเสร็จนะคะ ทุกคนเกือบสามสิบเกือบสามสิบต้นที่เจ๊ปิ๋มทำโดนัทนะคะ ทุกคนโอ้โหสงสัยคืนนี้นอนหลับแบบสบายเลยนะคะ ทุกคนถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ แต่ก่อนเจ๊ปิ๋มก็บ่เข้าใจคำนี้หรอกค่ะ พอมาลงลุยประสบชีวิตประสบการณ์ชีวิตกับงานสวนนี่เจ๊ปิ๋มเข้าใจแบบลึกซึ้งนะคะ เหนื่อย แต่เวลาเราเห็นผลผลิตแล้วออกมาเราจะมีความสุขแบบสุดๆไปเลยทุกคนหายเหนื่อยเลย